ผัดหมี่โคราชสำเร็จรูปจ้า ถ้าไม่มีถั่วงอกใส่กะหล่ำก็ได้จ้าหรือว่าผักที่เราชอบจ้ะแล้วก็มะนาว ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาผัดหมี่โคราชสำเร็จรูปกันจ้ะ สูตรบ้านตะคุ สูตรนี้ไม่ต้องใส่ไข่ใส่เนื้อก็ได้เนาะแล้วแต่ใครชอบจ้ะชอบใส่เนื้อใส่ไข่ก็ใส่ไปด้วยจ้ะแต่ฉันจะผัดแบบผัดหมี่โคราชจริงๆคือไม่ใส่ไข่ไม่ใส่เนื้อเลยเนาะจ้ะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลย ข้างล่างนี่เขาก็จะมีบอกจ้ะวิธี ผัดเนาะจ้ะว่าใส่อะไรมั่ง จ้ะสูตรนี่สูตรเผ็ดจ้ะ มันจะมีแบบสูตรไม่เผ็ดก็สูตรเผ็ดเนาะข้างในเขาก็จะมีซอง ซอสสำเร็จรูปมาให้จ้ะแล้วก็มีเส้นหมี่เนาะ จ้ะ น้ำก็ เรากะเอาก็ได้จ้ะถ้าคนโคราชจริงๆจะกะเป็นเนาะเราก็ใส่ตามสูตรที่เขาบอกที่ถุงก็ได้จ้ะเนาะแล้วก็มีถั่วงอกกับหอมแดงจ้ะ อยู่เมืองนอกคือ ไม่ชอบกินหอมต้นหอมจ้ะต้นหอมเมืองนอกไม่อร่อยเนาะใส่หอมแดงหัวใหญ่แทนจ้ะแล้วก็ถั่วงอกเนาะถ้าไม่มีใส่ สปิดโคนก็ได้จ้ะสปิดโคนก็คือกะหล่ำเนาะจ้ะเนาะ ใส่กะหล่ำก็ได้จ้ะหรือว่าผักอะไรที่เราชอบจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยจ้ะ เปิดไฟจ้ะ เปิดไฟใส่ซอสลงไปในกระทะแล้วก็ผัดพอหอมจ้ะ ใส่น้ำจ้ะ รอน้ำเดือด เดือดใส่เส้น ผัดไปจนกว่าน้ำจะแห้งจ้ะ ผัดไปแห้งแล้วเราก็ใส่ ถั่วงอกใส่ผักเราเลยจ้ะ ถั่วงอกต้นหอมจ้ะ ผักที่เราชอบใส่เลยจ้ะ ใส่ตามใจชอบเลยจ้ะ ชอบสุกก็ผัดให้ผักสุกถ้าไม่ชอบสุกก็ พอเลยจ้ะเนี่ยถั่วงอกถ้าบางคนชอบกินถั่วงอกดิบเนาะจ้ะเนาะ ก็พอจ้ะ จริงๆแล้วฉันไม่เป็นคนไม่ชอบแบบว่า ไอ้สำเร็จรูปแล้วจ้ะฉันผัดเองเป็นเนาะ ผัดเองเป็นมันก็ กินได้อร่อยอยู่จ้ะ นี่ใส่น้ำไม่ใส่ตามที่เขาบอกนะนี่ใส่น้อยกว่า <laughs> ใส่น้อยกว่าที่เขาบอกจ้ะ เขาบอก350ฉันใส่300เป็นก้อน <laughs> ซื้อเส้นตาใบโพมาทำดีกว่าจ้ะ ฉันชอบแบบนี้สำเร็จรูปมาแล้วไม่ชอบจ้ะ เนาะ ปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จแล้ว ต้องไปทำดูจ้ะ อร่อย ชอบไข่ชอบหมูก็เติมได้เลยจ้ะ Guten Appetit เชิญแซ่บจ้า